สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Whatever Club นะคะ วันนี้เรามาอยู่ที่ Starbank Park New Haven Edinburgh นะคะ เพราะเราเข้าสปริงกันแล้ว เย้ วันนี้แม่จะมาพูดถึงเทคนิคการอ่านหนังสือสำหรับคนที่อยากจะเริ่มต้นเป็นนักอ่านเนาะ เราอะส่วนตัวเป็นคนที่ชอบอ่านหนังสือมาก ชอบมากจนกระทั่ง Bumble Prompt ของเราเขียนว่า I wish the world has more people who read แต่ไม่ใช่แค่ว่าการอ่านหนังสือเป็นงานอดิเรกที่ฟังดูเท่หรือว่าการชวนไปเดทที่ร้านหนังสือแบบดูเป็นอะไร cool ๆอะไรเงี้ยถึงแม้มันจะ cool ก็ตามนะแป้งรู้สึกว่ามันมีประโยชน์หลายอย่างทั้งเพิ่มสมาธิแล้วก็ทำให้เราได้รู้จักโลกที่กว้างมากยิ่งขึ้นด้วย และทุกคนก็น่าจะรู้แหละว่าการอ่านหนังสืออ่านหนังสือมันมีประโยชน์ไม่อย่างนั้นทุกคนก็คงจะไม่ตั้ง resolution ว่าอยากจะอ่านหนังสือให้มากขึ้นในแต่ละปีแต่คำถามคือปีนี้อ่านหนังสือได้มากขึ้นหรือยังคะ <laughs> ถามว่ายังคลิปนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวช่วยที่แป้งบอกว่าจะช่วยให้ทุกคนสามารถเริ่มต้น journey ของการเป็นนักอ่านได้นะคะ เพื่อไม่ให้การเสียเวลาก็ไปเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ สำหรับข้อแรกนะคะ ที่แป้งอยากจะแนะนำสำหรับคนที่ไม่ใช่คนอ่านหนังสือเลยดีกว่าเราอยากจะลองเริ่มมีงานอดิเรกเป็นการอ่านหนังสือนะคะ ข้อแรกก็คือให้เริ่มตั้งคำถามอะไรสักอย่างแล้วหาคำตอบจากในหนังสือ ลองมองไปรอบๆตัวแล้วมีอะไรที่เราสงสัยอะไรที่เราอยากรู้อะไรเงี้ยแล้วก็แทนที่จะหาคำตอบจากในอินเทอร์เน็ต เราก็ลองไปเดินเข้าร้านหนังสือ แล้วก็ลองหาหนังสือที่มันสามารถตอบคำถามเราได้นะ คือช่วงโควิดใหม่ๆแล้วทุกคนต้องล็อกดาวน์ใช่ไหมมีข่าวเกี่ยวกับแบบเออสังคมนู่นนี่นั่นเยอะมากอะไรเงี้ยเราแป้งก็เริ่มมีคำถามว่าเอออะไรทำให้เรา as สังคมแบบมีพฤติกรรมแบบนี้อะไรเงี้ยไปเจอหนังสือเซเปียนนะคะ ที่ลองอ่านเรารู้สึกว่ามันตอบคำถามเรามากเลย แล้วหลังจากนั้นก็รู้สึกว่าเอ้ยเวลาเรามีคำถามอะไรแล้วเราหาคำตอบจากในหนังสืออะมันสนุกเราได้ลอง explore อะไรใหม่ๆแล้วการอ่านหนังสือดีๆ มันก็นำไปสู่คำถามใหม่ๆได้มากยิ่งขึ้นด้วยเนาะข้อที่สองก็คือ read what you enjoy สำหรับตัวแป้มเองแป้มรู้สึกว่าหนังสือมันก็เหมือนเพลงหรือว่าดนตรีเนาะมันอาจจะมีเพลงที่ mass mass หนังสือที่ mass mass ทุกคนพูดถึงทุกคนบอกว่าควรอ่านหรือว่ามันก็อาจจะมีหนังสือหรือว่าเพลงที่ niche niche มากๆบางคนไม่รู้จักอะไรอย่างเงี้ยแป้มก็รู้สึกว่าการที่เราจะชอบทั้งสองอย่างหรือไม่ชอบอันไหนเลย มันก็เป็นเรื่องปกตินะคะ เราไม่จำเป็นที่จะต้องอ่านหนังสือที่มันอาจจะดังแต่ว่าไม่ได้ตอบคำถามเราอะไรเงี้ยอ๋ออีกข้อนึงก็คือเป็นรู้สึกว่าหนังสือมันไม่จำเป็นที่จะต้องมีประโยชน์หรือว่าให้ข้อมูลเสมอไปเนาะบางคนอาจจะมีความรู้สึกว่าถ้าจะอ่านหนังสือควรจะอ่านหนังสือที่ได้ความรู้หรือเปล่าแบบหนังสือ non fiction มันดีกว่าหนังสือ fiction หรือเปล่า ซึ่งส่วนตัวแป้งรู้สึกว่าไม่นะคะแต่นั่นก็อาจจะเป็น another video หนังสือแต่ละเล่มมันก็มีประโยชน์มีเนื้อหามีมันก็ให้อะไรที่มันแตกต่างกันจำเป็นว่าจะต้องอ่านแค่สิ่งที่โอ้ยผมเข้าไปแล้ว <laughs> สิ่งที่มีประโยชน์เสมอไป โอเค ข้อที่สามก็คือ you don't have to get everything from every read แป้งรู้สึกว่าอันเนี้ยเป็นเหมือน message ที่ตอนเด็กๆทำให้แป้งแบบไม่ค่อยชอบอ่านหนังสือ เพราะเวลาเราอ่านแล้วเราบอกใครว่าเออเราอ่านเล่มนี้มา แล้วสมมติคนคนถามว่าเราได้อะไร มันเกี่ยวกับอะไร เขาพูดอะไร แล้วเราไม่รู้ เราจำไม่ได้ มันก็รู้สึกเหมือนเราไม่ได้อ่านหรือว่าเราเป็นนักอ่านที่ไม่ดีหรือเปล่าอะไรเงี้ย แต่พอโตมาแล้วก็ลองอ่านหนังสือได้เยอะขึ้น แป้งก็รู้สึกว่าจริงๆแล้วอ่ะการอ่านมันไม่ใช่แค่เรื่องของการที่เราจำข้อความหรือว่าโค้ดหรือว่าเนื้อหาออกมาเป็นคำๆอ่ะ แต่มันเป็นเรื่องของการที่นะเวลาที่เราอ่านเราสามารถที่จะซึมซับแล้วก็ reflect กับมันได้มากน้อยแค่ไหนมากกว่าเนาะ ส่วนตัวเราเวลาที่พยายามจะอ่านแล้วไฮไลท์หรือว่าจดโน้ตหรือว่าจะ extract ข้อมูลออกมาตลอดเวลา มันทำให้เราเสียสมาธิไปจากการที่เราจะได้ reflect กับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นในหนังสือเล่มนั้นจริงๆเนาะไม่ถ้าทุกคนรู้สึกว่าทำไมเราอ่านแล้วเราไม่ได้อะไรเท่าไหร่เลย ก็ <laughs> แค่อยากจะบอกว่าไม่เป็นไรนะคะ เราไม่จำเป็นที่ต้องได้อะไรจากหนังสือทุกเล่มก็ได้ Read then write สำหรับใครที่มีหนังสือที่รู้สึกว่าเอ้ยมันเป็นแนว non informative เราอยากจะได้อะไรออกมาเป็นแบบข้อๆออกไปใช้ได้จริงอะไรอย่างเงี้ยตัวแป้มก็จะเน้นในการใช้เทคนิค reflection หรือว่าการสะท้อนมากกว่าการจดโน้ตออกมานะคะ reflection ก็คือหลังจากที่เราอ่านสมมติอ่านจบบทนั้น หรือว่าอ่านจบเล่มนึงอะไรเงี้ยแป้มก็จะมาเขียนโน้ตกับตัวเองแป้งก็จะมาจดโน้ตกับตัวเองละค่ะว่าหลังจากเราอ่านเล่มนั้นหรือว่าบทนั้นเนี่ยเราได้อะไรเรารู้สึกยังไง เราเห็นด้วยกับสิ่งที่เขาเขียนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ว่าหนังสือทุกเล่มหรือข้อความทุกข้อความที่มันตีพิมพ์ออกมา มันจะถูกต้องเสมอแล้วเราต้องเห็นด้วยกับมันเสมอเนาะเออลองอ่านแล้วก็คิดตามได้ แล้วแป้งคิดว่านั่นแหละเป็น point ของการที่เราได้ลองอ่านหนังสือข้อสุดท้ายและคิดว่าน่าจะเป็นข้อที่ทุกคนอยากรู้มากที่สุดนะคะ ก็คือเทคนิคที่จะอ่านให้มันได้เยอะขึ้นจริงๆ <laughs> อยากจะบอกก่อนเลยว่าเราไม่ใช่คนที่อ่านหนังสือได้สม่ำเสมอสักเท่าไหร่ไม่เลยดีกว่า เป็นคนที่อ่านหนังสือไม่สม่ำเสมอเลย <laughs> งานอดิเรกเป็นการซื้อหนังสือมากกว่าการอ่านหนังสือนะ ข้อแรกคือ read when you like it หรือว่าให้อ่านตอนที่รู้สึกอยากจะอ่านเนาะถ้าหากว่าเราอ่านในตอนที่เราไม่ได้อยากจะอ่านจริงๆอ่ะ สุดท้ายมันก็ไม่ได้อะไรจากทางหนังสือ แล้วก็แทนที่จะเวลาไปทำอย่างอื่นที่มันอาจจะพักผ่อนได้ดีกว่าอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นถามว่ามันเป็นช่วงเวลาที่เหนื่อยมากๆ เป็นวันที่เหนื่อย เป็นวันที่ยุ่ง แล้วเราไม่อยากอ่านก็ไม่ต้องอ่านก็ได้นะคะ ข้อต่อไปก็คือให้ have a short list บางครั้งเวลาเราอ่านหนังสือใช่ไหม แล้วเราสนใจในเรื่องเรื่องนึงอะไรบางอย่าง แล้วเวลาเราไปซื้องานหนังสือหรือว่ามหกรรมหนังสือร้านหนังสือต่างๆ เราก็จะซื้อหนังสือมาเยอะมาก แล้วปัญหาก็คือกว่าเราจะอ่านจบเล่มแรกหรือสองเล่มแรกอะไรเงี้ย เราก็ความสนใจของเราก็ move on จากธีมนั้นมาแล้วอะไรเงี้ย ถ้าหากว่าใครมีปัญหาที่มันคล้ายๆแบบนี้ แป้มแนะนำให้ลองลด list ให้มันสั้นลงสำหรับหนังสือที่กำลังอ่านตอนเนี้ยแป้มจะมี list ของเล่มต่อไปที่อยากจะอ่านแค่ หนึ่งถึงสอง เล่มเท่านั้นเนาะมันก็จะเป็นการเพิ่ม flexibility หรือว่าความยืดหยุ่นในหัวข้อที่เราต้องการจะอ่านได้นะคะแล้วเราจะรู้สึกสนุกในทุกๆเล่มที่อ่านมากกว่าแค่ต้องมาไล่อ่านหนังสือที่ซื้อตุนเก็บไว้อะไรอย่างงี้ ข้อสุดท้ายก็คือ set a time to read หรือว่าการหาเวลาอ่านคือว่ามันจะมีอยู่สองเทคนิค คนกลุ่มแรกก็คือแนะนำให้ตั้งจำนวนหน้าที่จะอ่าน อย่างเช่นวันนี้จะอ่านให้ได้สิบหน้า กับคนที่กลุ่มที่สองก็คือตั้งเวลาที่จะอ่านนะคะ อย่างเช่นสิบนาทีหรือว่าสามสิบนาที อันนี้ก็แล้วแต่ คนเลยว่าแบบไหน work กว่ากัน แต่ฉันจะชอบแบบตั้งเวลามากกว่า เพราะบางครั้งถ้าหากว่าเราตั้งเป็นหน้าแล้วบางวันเรา สิบหน้าแล้วมันไม่สนุกหรือว่าเราเหนื่อยมากๆอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะเป็นสิบหน้าที่ Hello Hi โอ้ บางวันนะหนังสือเล่มนั้นมันอาจจะไม่สนุกหรือว่าเราอาจจะเหนื่อยมากๆสิบหน้ามันก็จะรู้สึกทรมานเนาะหรือบางวันสิบหน้าก็อาจจะไม่พอถ้าหากว่ามันแบบเรากำลัง enjoy อะไรอย่างนี้ ส่วนตัวก็เลยจะชอบแบบตั้งเวลามากกว่า จะเป็นสิบนาทีสามสิบนาทีก่อนนอนพักเที่ยงหลังตื่นเช้ามาอะไรอย่างเงี้ย ก็นั่งอ่านไปเลย จะในสามสิบนาทีนั้นจะอ่านได้หนึ่งหน้าหรือว่าสิบหน้าหรือสามสิบหน้าอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่วันก็จะเป็นการลดความกดดันของการอ่านลงไปเนาะ โอเคค่ะ จบไปแล้วสำหรับ mindset เล็กๆน้อยๆที่แป้มใช้พัฒนานิสัยและการอ่านของตัวเองนะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ ไม่มากก็น้อยเนาะสุดท้ายแล้วอะ การจะเป็นคนที่อ่านหนังสือได้ทุกวัน สิ่งที่ทุกคนต้องทำก็คือ การที่ตัดสินใจจะอ่านหนังสือให้ได้ทุกวัน งงปะ <laughs> คือ as simple as that ก่อนจะนอน หรือว่าหลังจากตื่นเช้ามา หรือในช่วงเวลาที่ทุกคนว่างอะไรเงี้ย เราตัดสินใจหยิบหนังสือขึ้นมาอ่าน ถ้าทุกคนทำได้ในทุกๆวันอะไรเงี้ย มันก็ เป็นนักอ่านที่เก่งมากๆแล้วนะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับคลิปนี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย เย้